สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเบียร์แคมปิ้งเต็นท์นะครับ มาดูกันว่า power box ที่ผมประกอบเนี่ยมัน สเปคมันเป็นยังไงนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ใช้สำหรับแอร์ 9,000 BTU ทั้งหมดเป็นแอร์บ้านหรือเป็นแอร์เคลื่อนที่เนี่ย เวลาที่เราใช้แบตเตอรี่แปลงจาก 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ แปลงจาก 12 โวลต์ตัวนี้เป็น 220 เนี่ย มันจะดึงกระแสตรงนี้สูงมากนะครับ อยู่ถ้ามัน peak ๆอยู่ประมาณถึง 80 แอมป์ก็มีนะครับ สายที่ผมใช้เนี่ยสังเกตว่าจะเป็น สายซิลิโคน สายซิลิโคนทั้งหมดครับนะ นี่ครับเป็นสายซิลิโคนแล้วก็เวลาย้ำเสร็จผมก็จะไล้ตะกั่วทั้งหมด เนี่ยถ้าเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีไล้ตะกั่วเพราะว่าการที่เราถ้าเราไม่ไล้ตะกั่วเนี่ยบางทีการเดินของไฟมันจะไม่ดีแล้วก็จะเกิดความร้อนนี่ครับ ครับ ตัวหน้าจอที่ผมใช้ก็จะเป็น ตัว 350 แอมป์นะครับบวกลบ 1% คือความผิดพลาดที่บวกลบ 1% เป็นทองเหลืองนะครับเห็นไหมน็อตเบอร์ 17 นะใหญ่มากนะครับสายที่เดินทั้งหมดก็จะเป็นนะ ถ้าเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีครับ นะทองเหลืองหรือเงินเนี่ยได้ดีมาก นะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอตัวนี้นะครับที่มีความคลาดเคลื่อนเพียงแค่บวกลบ 1% นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมทำสำหรับแอร์ 9,000 BTU นะครับ ตัวนี้หิ้วได้นะครับน้ำหนักประมาณ 25 กิโลนะฮะ BMS ที่เราใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ Daily นะครับ 150 แอมป์ นี่ครับ 150 แอมป์ 12 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเหลือเฟือนะครับแอร์ 9,000 มัน peak อยู่ประมาณ 80 แอมป์ต่อชั่วโมง ตัวนี้ 150 แอมป์ก็ 2 เท่า สเปคจีนเราอย่าลืมว่าต้องเผื่อนะครับเผื่อให้มันเยอะขึ้นสักนิดนึงแล้วก็สายพวกนี้เราจะใช้สายใหญ่ทั้งหมดสาย BMS เนี่ยมันให้มามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันใช้เป็น ประมาณ6 AWG นะครับแต่ว่าเวลาออกจาก BMS มาตรงจุดต่อพวกนี้นะครับผมก็ใช้ประมาณสัก นี่ครับ4 AWG เพราะว่าเวลาจากกล่องมาต่อตรงนี้ไป เอดิสันออกไปอินเวอร์เตอร์มันใช้ความยาวพอสมควรเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ เลือกใช้ก็ลองดูนะครับสเปคของสายสำคัญมากนะครับถ้ามันเกิดความร้อนบางทีเราไม่รู้นะครับ อาจจะเกิดอาการไหม้นะครับช็อตลัดวงจรได้เพราะฉะนั้น สำหรับการใช้แอร์นี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับชุดนี้ที่เรากำลังทำอยู่นี่ก็เป็น 600 แอมป์นะครับตัวนี้ก็ใช้แอร์เหมือนกัน ให้ดูคร่าวๆนี่ครับ เห็นไหมสายที่ผมใช้4 AWG ซิลิโคนนะครับ นะ4หมดอันนี้ก็4นะครับ BMS ตัวนี้ 250 แอมป์ใหญ่มาก ตัวนี้ใส่กล่อง hard case นะครับอย่างดีเลย กล่องอย่างเดียวนี่ตก เกือบ 5,000 นะครับ 4,000 กว่าบาทนะครับเฉพาะกล่องอย่างเดียวกล่องใหญ่มากนะครับ hard case แล้วก็พวกนี้ก็เป็นกล่อง100 แอมป์ที่กำลังทำเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นกล่องอีกแบบนึงอันนี้ก็เป็นแบต100 แอมป์เหมือนกันกำลังทำอยู่นะครับใช้สำหรับแอร์ 9,000 BTU เหมือนกันนะครับตอนนี้ ชุด Power Box สำหรับ Air 9,000 BTU นี่เป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับ คิวทำรถตอนนี้ก็ ปลายปีแล้วครับ นะครับใครที่ ถ้าจะเข้ามาทำก็ถ้ารอไม่ได้ก็ที่อื่นก่อนนะครับเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งชุดเลยครับรับประกันให้มีปัญหาเอามาซ่อมที่นี่เลยครับได้เลยหมดเลย เห็นไหมอุปกรณ์แต่ละชิ้น นะครับใช้ของดีราคาก็ต้องแพงไปด้วยเพื่อเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นธรรมดา ถามว่า ไม่ใช้ซิลิโคนได้ไหมก็ใช้ได้ครับใช้สายทองแดงก็ได้ธรรมดาแต่ว่าพวกนั้นมันจะไม่ทนความร้อนพวกนี้มันทนความร้อนที่200องศา นะครับถ้ามันมีความร้อนขึ้นมาหรือเราใช้ ที่มันกินกำลังไฟเยอะๆกว่านี้มันก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ เพราะลูกค้าบางท่านก็ไม่รู้ครับ คิดว่ามันใช้ได้แล้วก็เอาไปใช้นะครับ แต่สเปคยังไงเนี่ยมันก็ต้องออกแบบไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับสำหรับท่านที่อยากใช้แอร์ 9,000 BTU หรือ 12,000 ก็สอบถามได้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ